คือแสงเทียนส่องทางชีวิต ดังเข็มทิศนำทางสว่างสดใส คือเบ้าหลอมคุณธรรมฝังแน่นในใจ อยากสิหาคำอธิบาย เบิดได้ดอกพระคุณครู
ชื่อนางลำดวนบุญเวินสกุลเดิมศรีลาห้อย
ถ้าการเวลาบ่ถูกยกเอา
เกิดเมื่อวันที่สาม เดือนธันวาคม
มาเป็นเงื่อนไข
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
คนโดยสารยังมีมากมา
ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ย รอขึ้นเรือเพื่อไปสู่ฝัน
เมื่อพศ สองพันห้าร้อยเก้า
แม่คงทำหน้าที่นั่งแจวเรือเหมือนเดิมทุกวัน
พ่อแม่พาย้ายถิ่นฐานมาที่จังหวัด
แต่แค่คิดูหัวใจก็สั่น
หนองบัวลำพ แล้วก็
บอกน้ำตาบ่ทันอีหล
เรียน เข้าเรียนหนังสือชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นปเจ็ด
ี
ที่โรงเรียนบ้านเก่ากอย
สามสิบกว่าปีหลายล้านนาท
กุดกระสู้ อำเภอี
ช่างมีความหมาย
นากลาง
ขอบูชาแม่ด้วยหัวใจ
จังหวัด หนองบัวลำพู
อบอุ่นใน
แล้วก็
คุณงามความด
จบ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึง
ี ลูกศิษย์มากมายมีหน้ามีตาในสังคม
มัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์
วันนี้
อำเภอนากลาง
สิให้
จังหวัดหนองบัวลำพู
อธิบายความดีกะหลายอีหล
แล้วก็ไป
ี ถ้อยคำสำนวน
ศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูเลย
คือดอกลำด
ใน
วนที่ควรค่าแก่การเชิดชู
ระดับ ปกศ. สูง หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ
สู้รบ
ชั้นสูง
กับความไม่รู
บรรจุเมื่อ
้ให้ลูกศิษย์ครูได้คิด
วันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ทบท วน กระดานดำคงเหงา
ยี่สิบห้า
หน้าเสาธงคงไร้เสียงมนมวน
เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครู่สองระดับสอง
หักหลายเด้อแม ครูลำดวนคำเว้ามวนมวน
ที่โรงเรียนบ้านนาต้อง
สิจำเสมอ
ในอัตราเงินเดือนสองพันสองร้อยห้าบาท
ลังเทือกับเผลอกดเบอร์โทรหาเอิ้นมา
รวมกับเงิน ค่าครองชีพอีกสองร้อย เป็น สองพันสี่ร้อยห้า
กินข้าว
บาท ไม่เคยเขียนย้ายไปโรงเรียนอื่นเลย
ภาพจำยังบ่บางเบา เป็นเงาเงา
จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่ง
ใจเฝ้า ละเมอ
ครูชำนาญการพิเศษ
บ่คิดเลยว่าสิฮอดเวลาอำลางานฮักละเด้
รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่เดือน
อ
ยี่สิบเจ็ดวัน
บอกใจยามบ่ได้เจอ ว่าแแม่คือไอดอล
ทำไมถึงมาเป็นตัดสินใจมาเป็นครูเหรอก็ ตอนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ก็เรียนไปเรื่อยๆ คงจะมีโอกาสมั้งเพราะว่า สมัยนั้นก็คนที่อยู่ใกล้ๆก็มีแต่ครู แบบอย่างก็เห็นแต่ครูครูกับพยาบาลกับหมอกับหมออะไรอย่างเงี้ย ที่จริงแล้ว ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ญาติพี่น้องก็อยากจะให้ไปเรียนพยาบาล <laughs> แต่ตัวเอง ก็คงจะ พรหมลิขิตมันสร้างไว้แบบนั้นเนาะถ้าเราไม่เรียน เราก็คงอาชีพก็คงจะทำไร่ทำนาแน่นอน พอเรียนจบวิทยาลัยครูแล้วก็ ประกาศสอบบรรจุก็เลยมาสอบบรรจุแล้วก็สอบได้
ลังเทื่อกับเผลอกดเบอร์โทรหาเอิ้นมากินข้าว
ลำดับที่หนึ่ง ก็เลยได้มา โรงเรียนบ้านนาต้อง ก็คงจะเป็น
ภาพจำ
บุญวาสนา
บาง
บุญวาสนาเนาะที่
เป็นเงาเงาใจเฝ้า
ชักจูงมา
ละเมอ
แล้วก็มาได้ คู่ครองได้ครอบครัว
บ่คิดเลยว่าสิฮอดเวลาอำลางานฮัก
ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ บ้านนาต้องที่โรงเรียนบ้านนาต้องนี่แหละ
ละเด้ อ บอกใจย้ำบ่ได้เจอว่าแม่คือไอดอลของหัวใจ
เรื่องที่จะเล่าความในใจ ที่จำไม่ลืมจนเท่าถึงทุกวันนี้จะให้ชื่อว่า เสียลุงครูโหน่งคือมีอยู่วันหนึ่งคณะครูนี่แหละทั้งโรงเรียนนี่แหละพานักเรียนไปแข่งกีฬาที่กลุ่ม วันนั้นขากลับ ประมาณสักสิบหกนาฬิกาก็ เลิกกลับบ้านพานักเรียนกลับบ้านโดยรถคุณครูสมานก็บรรทุกนักเรียนเต็มคันรถ พอมาถึงที่บ้าน
แสงเทียนส่องทางชีวิ
ภูเงิน รถคุณครูสมานก็เลย
ต
ไปเฉี่ยวเอารถจักรยานของเด็ก
ดังเข็มทีนนำทางสว่างสดใส
บ้านภูเงินเข้า ทีนี้ก็เลยรีบเอานักเรียนมาส่ง
คือเบ้าหลอ
เอานักกีฬามาส่ง
มคุณธรรมฝังแน่นในใจ
แล้วก็รีบกลับไปแล้วก็พาเขาไปที่ไปหาหมอ
อยากสิหาคำอธิบาย
นะที่บ้านนอนเสียดนี่แหละ
เบิดได้ดอกรักคุณคร
ทีนี้ ก็เลย เราก็เลยไปกับคุณครูสูมานส่วนคุณครูที่เหลือก็นำนักเรียนกลับมาบ้านแล้วก็มาทำกับข้าว เย็นรอคณะ ทีนี้พอเราพานักเรียนไปหาพาเด็กที่บาดเจ็บไปหาหมอ กลับมาก็ไปส่งเขาแล้วก็กลับมาที่บ้าน คณะครู เขาก็ พากันกินข้าว กำลังจะอิ่มแล้วเราก็มาถึงพอดีกับคุณครูสมานเขาก็บอกว่า พี่พี่พี่มากินข้าว เราก็เหนื่อยเราก็ไปทั้งวันเนาะกลับมาก็หิวข้าวกินกับอะไรแล้วก็บอกว่าทำอะไรพวกผมอบเป็ดคุณครูหน่งคุณครูบรรลือบอกว่าพวกผมอบเป็ด เป็ดพวกผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้พวกผมไม่ได้กิน เอาไว้ในตู้เย็นคุณครู สมานบ้านคุณครูสมานที่อยู่บ้านพักเนี่ย มีคุณครูบรรลือคุณครูเจริญสมัยนั้นคุณครูอภิศักดิ์ แล้วก็คุณครู เบญจพลนี่แหละมั้ง ทีนี้เขาก็บอกว่าพวก กินกินกินทีนี้เขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเด็กที่ที่ได้ที่ คนเจ็บนะเป็นยังไงบ้างเราก็เล่าเรื่องให้เขาฟังด้วยแล้วก็เพราะความเหนื่อยแล้วก็หิวแล้วก็มันก็เวลามันก็มันก็ดึกมันก็ค่ำแล้วเนาะแล้วก็กิน ทั้งกินก็ปรากฏว่าทั้งเหล้าทั้งกินแล้วก็มีคน มีคนหยิบอันนี้อันนี้พี่ปีกอันนี้พี่ซี่โครงแล้วก็กินไปคุยไก่พูดไปด้วย แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าลักษณะอาการแต่ละคนเขาเป็นยังไงแล้วก็เล่าเรื่องเด็กที่ได้รับ บาดเจ็บนะ อุบัติเหตุนะให้เขาฟังทีนี้พอเล่าจบแล้วก็กิน มันอิ่มพอดีเราก็ไม่รู้สึกว่ามันมันอร่อยหรือมันอร่อยมันมันมันมีรสชาติยังไงหรืออร่อยหรือไม่อร่อยก็ก็ก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้คือเรา เพียงแต่ว่าให้ให้ให้อิ่มท้องแล้วก็จะกลับไปนอนแล้วพอกินอิ่ม มันก็เหลืออีกเป็นครึ่งกะละมังนะที่นี่เราก็บอกว่า มีใครกินอีกไหมเขาเขาก็บอกว่าพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเพราะผมอิ่มหมดแล้วถ้าไม่มีใครกินจะเอาไปให้ลูกเพราะว่าลูกก็ ยังเด็กอยู่ มากลับมาจากโรงเรียนแม่ก็ไม่อยู่เนาะก็ไม่มีใครทำกับข้าวให้กินเออที่เราก็กินอิ่มแล้วเราก็ ถือกะละมังกลับบ้านไปตั้งไว้ไปถึงบ้านก็ไปตั้งไว้บนโต๊ะบนโต๊ะก็บอกว่าเอ้า เด็กๆรู้สึกว่าจะเป็น บิวกับเบิร์ดนี่แหละมากินข้าวก็บอกว่ามากินข้าว นี่อบเป็ดเนี่ยมากินข้าว แม่เอามาจากโรงเรียนมากิน พูด สองครั้งที่หนึ่งเขาก็เฉย ครั้งที่สองเขาก็เฉย ครั้งที่สามก็พูดอีกเอ้าก็เราก็โมโหเนาะเรียกลูกมากินข้าวเขาก็ไม่ไม่ก็ไม่สนใจทีนี้เอ้าแล้วจะกินหรือไม่กินก็เลยบอกอย่างนี้นะ แม่ พ่อเขาก็เลย คุณครูสุรพลเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยอีนายอันนี้เจ้าสิเอิ้นเขาไปกินอีหยังมันหมาคักคักอกหมาคักคักเนี่ยนะ <laughs> พอเราได้ยินคำนี้ <laughs> ไม่รู้คิดยังไงในสมองนี่คิดอะไรออกบอกไม่ถูกอ้วกออกอย่างเดียววิ่งจากวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็อ้วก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 ทั้งร้องทั้ง โวยวายวิ่งออกมาหน้าบ้านแล้วก็วิ่งมาถนน วิ่งมาถนนกะว่าจะมา ไม่รู้จะมาจัดการคุณครูบรรลือกับคุณครูเจริญนี่แหละอยู่บ้านพักหอบ้านพักครูหลังนี้ <laughs> พวกพอ พอวิ่งมาถึงบ้านพัก ก็หมด พอดีในท้องในไส้ พอมาถึงประตูหน้าต่างปิดสนิทเลย <laughs> ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เลยหมดฤทธิ์แล้วก็กลับบ้าน โอ้ก็ ให้ชื่อเรื่องนี้ว่า เสียรู้ครูบรรลือก็แล้วกัน
คือแสงเทียนส่องทางชีวิต ดังเข็มทิศนำทางสว่างสดใส
อาชีพรับราชการถึงแม้ว่าเราจะเงินเดือนน้อยแต่ก็ได้ทุกเดือน
คือเบ้าหลอมคุณธรรมฝังแน่นในใจ
ได้ได้ตลอดไป ตลอดชีวิต แล้วก็
อยากสิหาคำอธิบาย
เปรียบเสมือนน้ำซึมบ่อทราย
เบิดได้ดอกนะคุณครู
เพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำงานอย่างเต็มที่อย่างคุ้มค่า แล้วก็เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำตัวให้เป็นคนมีสามคุณหนึ่งคุณภาพ สองคุณธรรมสามคุณประโยชน์ ขอฝากไว้ ตลอดระยะเวลาสามสิบเก้าปี ที่รับราชการมาถามว่าเหนื่อยไหม เบื่อไหม บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็เบื่อเหมือนกันแต่พอเราเห็นหน้าลูกศิษย์เห็นหน้าเด็กๆแล้วเราก็เกิดความ ห่วง ตอนเด็กๆปหนึ่งปสอง ก็กลัวเขาจะอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ ห่วง พอมาเรียนสูงๆขึ้นไปก็กลัวว่าเขาจะ เรียนไม่จบ คืออยากให้เขา เรียนสูงๆแล้วก็จบสูงๆจะได้ ทำงานมีอาชีพการงานที่ดีตอนนี้ ลูกศิษย์หลายรุ่น เห็นเขาประสบความสำเร็จ บางคนก็รับราชการเป็นครู เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจ เป็นทหารหรือคนที่ ไม่ได้รับราชการ ก็ประกอบอาชีพที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต ทำมาค้าขายเลี้ยงครอบครัวเราก็มีความภูมิใจ ที่เห็นลูกศิษย์ลูกหา หลายรุ่นประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ได้รับจากโรงเรียนบ้านนาต้องตลอดระยะเวลาที่มาอยู่โรงเรียนบ้านนาต้อง ได้รับความสุขความอบอุ่นความร่วมมือจากคณะครูและก็ จาก เพื่อนร่วมงานจากเด็กนักเรียนจากผู้นำชุมชนจากชุมชน ทุกฝ่ายด้วยดีตลอดมา
ว่าแม่คือไอดอลของหัวใจ
ท้ายที่สุดนี้ ก็อยากฝากความในใจไว้ กับคณะครูทุกคน ให้ทำหน้าที่อย่างจริงใจ และเต็มใจ อดทนเสียสละ แล้วเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองฝากทุกคนให้รักโรงเรียน
คือดอกลำดวนที่ควรค่าแก่การเชิดช
เหมือนกับ รักบ้านของตัวเอง
ู
และก็
สู้รบ
ให้มีความสุข
กับความไม่รู้ ให้ลูกศิษย์ครู
ความเจริญ ทุกๆคนตลอดไปขอบคุณค่ะ
ได้คิดทบทวน กระดานดำคงเหงา หน้าเสาธงคงไร้เสียงมนมวนหักไหลเด้อแม่ครูลำดวนคำเว้ามนมวนสิจำเสมอ
ลังเทื่อกับเผลอกดเบอร์โทรหาเอิ้นมากินข้าว ทุกภาพจำยังบ่บางเบาเป็นเงาเงาใจเฝ้าละเมอ บ่คิดเลยว่าสิฮอดเวลาอำลางานฮักละเด้อบอกใจยามบ่ได้เจอว่าแม่คือไอดอลของหัวใจ
บอกใจเจ้าของเสมอ